สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .2/3 ทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูหนึ่งนรภัทรนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะภาษาพาทีนะคะเราใช้หนังสือภาษาพาทีของกระทรวงศึกษาธิการนะคะนักเรียน วันนี้วันที่ 16 นะคะวันพุธแล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของรูปสระยังไม่จบนะคะ รูปและเสียงของวรรณยุกต์นะคะวันนี้รูปและเสียงของวรรณยุกต์นะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยมีกี่รูปกี่เสียงคะนักเรียนเราเคยเรียนแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะทบทวนให้นักเรียนฟังนะคะ รูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์มี กี่รูปคะ สี่รูปมีห้าเสียงนะคะสี่รูปก็คือรูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวานะคะหรือไม้นักเรียนก็จะเรียกว่าไม้เอกนะคะไม้เอกอย่างนี้ไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะคะ นี่คือรูปของ วรรณยุกต์ส่วนเสียงมีห้าเสียงนะคะเสียงอะไรคะเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวานะคะมีห้าเสียงมีสี่รูปมีห้าเสียงนะคะแล้วนักเรียนก็จะดูคลิปวิดีโอในเรื่องของ รูปและเสียงของวรรณยุกต์นะคะเราจะไล่เสียงอย่างไรนะคะดูคุณครูสอนนะคะนักเรียนเชิญรับชมวิดีโอณบัดนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับรูปและเสียงของวรรณยุกต์ครับ เริ่มจากรูปวรรณยุกต์ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา เราลองดูข้อความต่อไปนี้พร้อมๆกันนะครับ เพลินถือถุงเสื้อลายเสือไปซื้อเสื่อกับเฉาก๊วย สายลับจิ๋วถือถุงเสื่อลายเสือไปซื้อเสื้อ จากข้อความทั้งสองข้อความที่ได้เห็นในขณะนี้ น้องๆตอบได้ไหมครับ ว่าในข้อความนี้มีวรรณยุกต์ใดอยู่บ้าง เราลองมาดูกันนะครับ ว่าข้อความที่ได้เห็นไปนั้นมีคำใดที่มีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวากันบ้าง เริ่มจากคำที่มีไม้เอกคือคำว่า เสื่อ คำที่มีไม้โทคือคำว่า เสื้อ กับซื้อ คำที่มีไม้ตรีคือคำว่า ก๊วย คำที่มีไม้จัตวาคือคำว่า จิ๋ว ต่อไปเรามาดูเสียงของวรรณยุกต์กันดีกว่าครับ วรรณยุกต์มีอยู่5เสียงด้วยกัน คือ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เราลองมาดูตัวอย่างการผันกันนะครับ เริ่มจากอักษรกลางคำว่า บาน ผันได้เป็น บาน บาน บ้าน บาน บาน คำว่า เดียว ผันได้เป็น เดียว เดี่ยว เดี่ยว เดียว เดี๋ยว อักษรสูงคำว่า ผา ผันได้เป็น ผ่า ผ้า ผา คำว่า เสือ ผันได้เป็น เสือ เสื้อ เสือ อักษรต่ำคำว่า ฟอง ผันได้เป็น ฟอง ฟ่อง ฟ้อง คำว่า แล ผันได้เป็น แล แล่ แล หากน้องๆสังเกตดีๆ จะเห็นว่าอักษรสูง เช่นคำว่า ผา สามารถผันได้3เสียง คือ เสียงเอก เสียงโท เสียงจัตวา เมื่อผันวรรณยุกต์ ในเสียงจัตวาไม่เติมรูปวรรณยุกต์ เพราะคำในอักษรสูงมีพื้นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนอักษรต่ำ เช่นคำว่า ฟอง สามารถผันได้3เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อผันวรรณยุกต์ เสียงเอกจะเป็นเสียงโท และผันวรรณยุกต์ เสียงโทจะเป็นเสียงตรี เมื่อน้องๆ ได้รู้จักกับรูปและเสียงของวรรณยุกต์กันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะครับ รูปวรรณยุกต์มีทั้งหมด4รูป คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ส่วนเสียงของวรรณยุกต์นั้นมีทั้งหมด5เสียง คือ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา
เป็นอย่างไรคะนักเรียนคลิปวิดีโอในเรื่องของรูปและเสียงของวรรณยุกต์นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะและนำไปปรับใช้ในวิชาอื่นและ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะในเรื่องของการ ออกคุณครูก็จะให้สรุปให้นักเรียนดูว่าในเรื่องของรูปเนี่ยรูปวรรณยุกต์ก็มี4รูปเห็นไหมคะ1 2 3 4ก็คือไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเห็นไหมคะอีกภาพหนึ่งนะคะก็จะเป็นเสียงวรรณยุกต์เสียงของวรรณยุกต์มีกี่เสียงคะนักเรียน มี5เสียงใช่ไหมคะเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาใช่ไหมคะ อย่างเช่นว่าครูจะให้ ใบงานไป2ใบงานนะคะวันนี้ใบงานที่1นะคะให้นักเรียนเขียน ให้นักเรียนเขียนว่า ประโยคนี้ที่ครูให้ มีกี่รูปกี่เสียงนะคะมีวรรณยุกต์อะไรบ้างนักเรียนก็จะเลือกมาใส่ในตารางนะคะเดี๋ยวครูจะส่งใบงานทางคลิปวิดีโอไปให้นะคะนักเรียนดูนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ คุณครูก็จะให้ ประโยคไปนะคะสายลับจิ๋วถือถุงเสือลายเสือไปซื้อเสื้อเห็นไหมคะวรรณยุกต์เนี่ยมีหลายวรรณยุกต์เลยใช่ไหมคะให้นักเรียนเลือกคุณครูจะไม่บอกนักเรียนนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยเลือก ว่าในข้อความนี้ในประโยคนี้มีเสียงอะไรบ้างนะคะและนักเรียนก็จะเลือกวรรณยุกต์มาใส่ได้ด้วยนะคะต่อไปนะคะอีกประโยคนึงนะคะนักเรียนประโยคนี้นะคะครูก็จะ ให้เป็นใบงานนักเรียนไปนะคะและนักเรียนเลือกนะคะว่าวรรณยุกต์มีวรรณยุกต์ใดบ้างในประโยคนี้นะคะคุณครูจะไม่บอกให้นะคะให้นักเรียนอ่านเองแล้วก็สังเกตวรรณยุกต์เองสังเกตรูปเองถูกไหมคะและให้นักเรียนทำใบงานหนึ่งใบงานนี้ให้ถูกต้องนะคะส่วนใบงานที่2นะคะนักเรียนคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบนะคะแบบทดสอบของครูมี4ข้อนะคะให้นักเรียนทำให้ถูกต้องด้วยนะคะเดี๋ยวครูจะส่งใบงานไปให้นะคะนักเรียนคอย ดูให้ดีนะคะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่นะคะในวันศุกร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ